สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กันที่อทิตาคลินิกค่ะวันนี้นะคะหมอมารีวิวนะคะเคสคนไข้นะคะที่มีปัญหาในเรื่องของหนังตาตกนะคะคิ้วตกค่ะแล้วก็ช่วงพวงแก้มใต้ตาโหนกใต้ตาตกลงนะคะวันนี้เราจะใช้เทคนิคลิขสิทธิ์เฉพาะของอทิตาคลินิกในการปรับแต่งโครงสร้างใบหน้าในการฝังไหมเข้าไปนะคะในชั้นกล้ามเนื้อและชั้นเยื่อหุ้มกระดูกนะคะเพื่อดึงยกค่ะปรับแต่งโครงสร้างหน้าตามแนวที่วาดไว้นะคะเสร็จแล้วเราจะมาดึงยกชั้นตาค่ะ โดยเทคนิค sub brow lift นะคะโดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องผ่าตัดค่ะด้วยการฝังไหมเข้าไปนะคะที่ชั้นเยื่อหุ้มกระดูกค่ะจะช่วยทำให้ตัวเส้นไหมเนี่ยดึงยกบริเวณชั้นตาปรับแต่งโครงสร้างของคิ้วนะคะทำให้ชั้นตาดูสวยงามขึ้นนะคะยกประมาณนี้นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องล็อกไว้ที่บริเวณหน้าผากรวมถึงตัวเส้นไหมของเราเนี่ยจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีตัวล็อกนะคะอยู่ที่ชั้นเยื่อหุ้มกระดูกก็จะช่วยเรื่องยืดอายุของไหมให้อยู่ได้นานขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะไม่ได้ยุ่งยากน่ากลัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราปรับเตียงหน่อยค่ะ ปรับให้ก่อน นอนเลยค่ะคนไข้ ให้ให้พี่เขาเป็นคนถือค่ะ เพราะเดี๋ยวยังไม่จบตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะจบตอนหลังจากให้เพื่อนๆทางบ้านดูหัตถการของเราก่อนนะคะเดี๋ยวพลิกนะคะคุณพี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เส้นมันขยับนะคะเห็นไหมคะ ช่วงพวงแก้มโหนกแก้มร่องแก้มร่องน้ำหมากถูกดึงขึ้นเห็นไหมคะว่าเส้นมันขยับดึงขึ้นตามมือหมอเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะไหมไม่มีขาดนะคะแล้วก็ไหมมีความแข็งแรงค่ะ เห็นชัดนะคะ เดี๋ยวในเคสนี้เราจะทำไปช้าๆนะคะเพราะบางทีเพื่อนๆอาจจะรู้สึกแบบตามไม่ทันนะคะ พลิกค่ะ ถ่ายให้หน่อย ซับหน่อยค่ะ คุณแม่ลองลืมตาสิคะ ลืมตาไหมคะ ต้องเยอะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเยอะไปนิดนึง คุณแม่หลับตาเลยค่ะ คุณแม่โอเคไหมคะพอได้ไหม สวยเลย ขอเทปปิดหน่อยค่ะ เทปค่ะเทป อ่าเดี๋ยวเอาเตียงนั่งค่ะคุณแม่ค่อยๆลุกค่ะ อ่าเดี๋ยวเราดูหน้าคนไข้หลังทำเสร็จทันทีเลยค่ะ โทษนะคะอย่าสั่นไปทางนี้ ค่ะเดี๋ยวเราดูหน้าคนไข้กันก่อนนะคะ จะเห็นว่าชั้นตาคนไข้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีข้างนี้ให้สังเกตที่คิ้วก่อนนะคะนี่คือทำเสร็จแล้วลุกนั่งทันทีนะคะไม่ได้แต่งภาพไม่ได้รีทัชเลยนะคะให้สังเกตที่โครงคิ้วค่ะเราปรับแต่งโครงคิ้วซึ่งเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะเสริมโหงวเฮ้งให้กับหน้าคนไข้ด้วย เห็นไหมคะว่าคิ้วดูโก่งตัวสวยขึ้นเมื่อเทียบกับคิ้วข้างที่เรายังไม่ทำ step ที่สองก็คือชั้นตาค่ะจะเห็นว่าชั้นตาถูกยกขึ้นคุณแม่มองกล้องชัดๆได้เลยค่ะจะเห็นว่าชั้นตาข้างนี้หนังตาดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะแกะเทปออกแป๊บเดียวนะคะเมื่อเทียบกับหนังตาข้างนี้ตูบมากเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวขอ forceps แกะเทปออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆทางบ้านดูกันชัดๆนะคะ เมื่อกี้เราปิดเทปปิดแผลไว้แป๊บเดียวนะคะคุณแม่อาจจะรู้สึกล้างๆตรงเทปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราแกะเทปออกนิดนึงค่ะ และเห็นไหมคะว่าช่วงร่องแก้มหน้าแก้มใต้ตา องศาของโพรงแก้มถูกปรับยกให้ดีขึ้นใต้ตาหางตาถูกยกขึ้นนะคะแล้วก็ชั้นตาเราสวยขึ้นค่ะ เดี๋ยวหลับตาแป๊บเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวขอซับนิดนึงนะ ซับนิดนึงค่ะ ลืมตาสิคะ เราไม่ค่อยล้างตาแล้วไหมคะลืมง่ายขึ้นไหมคะเหมือนเทปนี้มันล้างไปนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆมองสังเกตความอูมของไขมันที่ชั้นเปลือกตาค่ะ มันลดลงเลยเห็นไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันปรับแต่งโครงสร้างคิ้วโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัด เพื่อที่ลดมันจะลดรอยแผลเป็นใต้คิ้วลงเห็นไหมคะว่ามันช่วยเรื่องของการยกชั้นตา ปรับแต่งโครงสร้างคิ้วปรับแต่งชั้นตาได้โดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของลดระยะพักฟื้นและก็ลดปัญหาในเรื่องของรอยแผลเป็นใต้คิ้วเพราะว่าหลายๆคนนะคะอยากทำ sub brow lift ค่ะอยากยกคิ้วแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการกลัวเรื่องของรอยแผลเป็นใต้คิ้วนะคะเทคนิคนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดนะคะลิขสิทธิ์เฉพาะของอทิตาคลินิกเลยนะคะเพื่อแก้ปัญหานะคะคนที่มีปัญหาคิ้วตกค่ะคิ้วตกเห็นไหมคะหนังตาบวมตูบเห็นไหมคะ อ่ามันสามารถดีขึ้นและหายไปได้เองนะคะ พวงแก้มที่ตกใต้ตาที่ตกถูกดึงยกให้ดีขึ้นใต้ตาเต็มขึ้นร่องแก้มดีขึ้นขมับและช่วงโหนกแก้มสวยขึ้นหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะจะเห็นว่าพอหลังทำเสร็จไม่มีรอยแผลเลยนะคะเราซ่อนรอยแผลไว้ทั้งหมดจะมีแค่รอยยาชานิดหน่อยนะคะใครที่สนใจเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาได้เจ็บไหมคะคุณแม่
ไม่ค่ะนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเลยนะหายกลัวไหมคะ
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วนะคะดูรีวิวอทิตาคลินิกมานานแค่ไหนแล้วนะคะก่อนเข้ามาค่ะ
ก็หลายเดือน
ดูหลายเดือนแล้วนะคะพอมาแล้วรู้สึกหน้าตึงเลยไหมคะ ตึงยกสวยเลยนะคะ ค่ะอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านไหมคะถ้าใครอยากดึงหน้ายกกระชับควรมาไหมคะ
ถ้าสนใจก็มาได้ค่ะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ นิดเดียว
ไม่เจ็บเลยนะคะสวยเลยนะคะหายกลัวไหม หายกลัวเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแวะเข้ามาปรึกษาได้ค่ะที่อทิตาคลินิกค่ะ วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ